โอเคก็กราบครับผมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Fortune Mouse นะครับก็จะรับชมนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมมาเรียกมาดูเกมหนูกันดีกว่าในรอบเช้าวันนี้ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับเพื่อนๆนะกับทุนนะครับผม500นิดๆนะครับเรามาลุยกันเลยดีกว่าครับเพื่อนๆใครขอเข้ามาเกมหนูวันนี้มาจัดให้กันนะครับนะไปกันเลยไปกันเลยไปกันเลยมาดูกันครับผมว่าวันนี้รอบเช้าๆแบบนี้จะมีโอกาสจะตกจะโมจะบาจะแตกดีหรือเปล่านะครับนะส่วนใครนะครับผมอยากจะเข้ากลุ่มเข้ามาพูดคุยนะครับรวมถึงเข้ามาร่วมรุ้นกิจกรรมนะครับผมก็อย่าลืมกดลิงก์แรกใต้คอมเมนต์ได้เลยนี่ไงเพื่อนหนู100มาแล้วครับ ไปกันเร็วๆไปกันยาวๆนะเพื่อนนะมาดูสิโอ้โหมีคำนวณ มาให้อีก มาดูว่าวันนี้จะสุดหรือเปล่าทุนเพียงหลักร้อยเท่านั้นเองนะครับนะ ย้ำอีกครั้งนะครับนะใครอยากจะให้เล่นเกมอะไรนะอย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างนะครับส่วนใครอยากเข้ากลุ่มก็อย่าลืมกดลิงก์แรกนะครับผมไปมาลุ้นกันนะฮะว่าจะจ่ายยังไงคูณ10หรือเปล่าโอ้โห เกลือเกินขอไปที่ bet 10ครับเพื่อน auto 30นะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน เกมหนูวันนี้ Fortune Mouse นะหนูนำโชคนะครับนะ อีก25 auto ต้องกดเทอร์โบ เอ้ยโยนมาอีกแล้วเพื่อนโอ้โหโยนดีฮะเกมหนูบอกเลยว่าไม่ต่างกับเกมเสือไม่ต่างกับเกมวัวเลยนะครับนะ เกมลุ้นโบนัสเกมลุ้นแตกอะมาสิโอ้โหตัวนี้ได้อยู่นะตัวแพงนี่จริงส้มอีกแล้วเหรอเวนเอ้ยเวนเอ้ย <laughs> เอาไปลุ้นเทอร์โบดีกว่าไป เอาเทอร์โบไปเลยฮะรอบนี้ ถ้าเกิดว่าเดี๋ยวกำไรดีเราค่อยขยับ bet สูงไว้อีกนะแต่ว่าต้องมาดูว่าจะมีโอกาสจ่ายหรือเปล่านะครับนะ เพื่อนๆก็มาลุ้นกันได้นะครับนะอยากจะติดตามคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมส่วนใครอยากรู้เวลาไหนอะไรยังไงก็ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ โอ้โหดุดีเพื่อน2แดง200ไป ขึ้นแล้วฮะ มาได้อยู่ครับราคาส้มคำนวณมา70ขออีก10 auto ไปเพื่อน มาหาก้อนทองกันฮะ มาหาก้อนทองกันเพื่อน แต่ลุ้นโยนรู้สึกว่าไม่ค่อยจะเท่าไหร่โอ้โหมากดทองมาแล้วเพื่อน200 นี่ไงอีกหนึ่งรอบเพื่อนเอ้ยดูดิเจ้าหนูก็เอาเรื่องนะครับนะผมโอ้โห เสร็จหนูน่าจะไปวัวต่อนะดูแล้ววันนี้ตระกูลฟอร์จูนน่าจะมาดีอยู่ หรือเปล่าวะ <laughs> เล่นไปแอบลุ้นไปเพื่อนบอกเลยว่า ทุกเกมเดี๋ยวนี้นะเมื่อวานก็โอ้โหค่อนข้างที่จะแข็งเลยทีเดียวนะฮะ เราก็รีบมาตัดในรอบเช้าวันนี้เลยนะก็ไม่รอแล้วนะ เดี๋ยวโอ้โหมาเริ่มมาดีว่ะเพื่อน เดี๋ยวต้องอัด bet เพิ่มฮะขออัด bet เพิ่มนะครับนะ30 บาทอีก10 auto ไป bet 30 10 auto โอ้โหอย่างน้อยมีคำนวณมาครับผมซองมา300เพื่อน นี่ประทัดโอ้โหขอก้อนทองหรือว่าโยนมาสักรอบ4 bet 30มาครับผมโอ้โหติดดีจริงฮะ เกมหนูในรอบวันนี้นะฮะ เอาเรื่องขอคูณ10เราเลิกเลยเพื่อนขอคูณ10ตัวไปไหมไอ้เอ้ยโอ้โห ได้ในตัวถูกมาฮะ ไปไม่เป็นไรฮะ bet 30ยังมีหวังโยนอีกหนึ่งรอบโอ้โหเกมหนู เอาเรื่องฮะเกมหนูเวลานี้นะเอาเรื่องนะเกมหนูเวลานี้แต่ว่านะเวลามันโยนมันจ่ายไม่ค่อยจะเต็มนะเพื่อนนะจ่ายเบาๆมานะ โอ้โหขอตัวแพงๆสักครั้งเหอะโอ้โหส้มอีกแล้วไปฮะไม่เอาส้มเพื่อนนี่มาตัวสวยครับผมรู้เรื่องครับเพื่อนโอ้โห มาสักทีสี่เวน900ฮะ900ฮะ โอ้โห เอาอีกนิดอีกนิดไปกันต่อ ขออีก10 auto เอามาไม่เป็นไรฮะกำไรเกินคาดแล้วเพื่อน กำไรเกินคาดแล้วเพื่อนไปกันต่อเพื่อน มีให้ลุ้นหรือเปล่าโอ้โหสัก 3,000 3,500 4,000 โอ้โหยอมเลยฮะวันนี้เกมหนูนะ ยอมเลยฮะวันนี้เกมหนูนะ bet 30โดดดีนะเพื่อนนะ โยนดีนะเพื่อนนะโอ้โห ทำให้นึกถึงเกมวัวฮะ <laughs> ท้องมาท้องมาโอ้โหน่าเสียดายเว้ยเนย ประทัดอีกแล้วอะ เบาไปอ่ะเพื่อนโอ้โห ขอกลับ bet 10อีก30 auto ไป มาดูว่าจะจ่ายหรือเปล่าสุดท้ายอ่ะ โอ้โหถั่วไม่คำนวณทองมาว่าเพื่อน โอ้โหวันนี้ต้องยอมรับฮะว่าหนูโยนดีฮะ เอาเวลาไหมเอาเวลาไหม เอาเวลาไหม วันเสาร์วันนี้นะ 8:20 น.ฮะโอ้โหบอกเลยว่าอยู่ในคลิปนี้แล้วนะครับนะเวลานะครับนะ นี่มาอีกแล้วเพื่อนเอ้ย 8:20 น.โอ้โหเช้าเช้าแบบนี้ต้องลุยเลยเพื่อนเอ้ยโอ้โหมึงบั๊กหรือเปล่าเพื่อน มึงบั๊กโยนหรือเปล่าเพื่อนโอ้โหเอาเรื่องเพื่อนเอ้ย ขอตัวแพงๆหน่อยขอตัวแพงๆหน่อย โอ้ยดูดิ เอามาได้อยู่เพื่อน โอเครู้เรื่องฮะก็ได้เป็นประทัดไปนะครับนะ ก็ประมาณนี้ก็น่าจะพอแล้วนะครับนะโอ้โหเมื่อกี้มันก็ค้างไปนะเพื่อนๆนะไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรครับโอ้โหมี การหลุดไปนิดหน่อยนะครับนะ โอเคครับผมก็ถือว่านะทุนหลักร้อยวันนี้นะครับผมก็ทำให้ปังได้นะครับนะก็ถือว่าวันนี้เกมหนูก็โอ้โหสุดยอดเช่นกันนะครับนะไม่ต่างกับเกมเสือเกมวัวเลยนะครับนะโอเคครับผมใครชอบคลิปนี้นะครับนะก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะครับไม่แนะนำให้เล่นตามรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมอย่าลืมลิงก์แรกใต้คอมเมนต์นะครับโอ้โหบอกเลยว่าช่วงเช้าเกมหนูมาค่อนข้างที่จะดีนะครับนะขอให้โชคดีแล้วกันนะครับเพื่อนๆบ๊ายบาย